มาต่อกันที่ละครเงากามเทพคืนนี้กันบ้างนะคะ
ครับ
มีเรื่องให้นางเอกต้องช็อกอีกแล้วค่ะโอ้โห
อ้าวทำไมล่ะ
เหตุเกิดจากคนนี้เลยค่ะ
ใครครับ
พอลเดอะบอทและริวภัทรพงศ์นะคะ มาบอกข่าวร้ายให้กับกานต์ ณัฐชาทราบ ได้ยินแบบนี้เป็นลมไปเลยค่ะ ซึ่งความยากของฉากนี้ก็คือการเป็นลมนี่แหละค่ะพี่นิวค่ะ
ทำไมฮะ
ถ่ายทำกันอยู่ 5 เทค
ว้าว
ล้มยังไงก็ไม่ได้สักทีทั้ง 5 เทคนะการเจออุปสรรคหมดเลยอันไหนจะหัวโขกไหนจะโดนคอและที่สำคัญ
อ๋อ ครับ
ล้มจนปากแตกไปเลย ทุ่มสุดตัวจริงๆ
ฮะ
ปากแตกค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อะไร เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บแต่ว่า พี่รออยู่แล้วพี่รออยู่แล้ว เลยค่ะ ขอทิชชู่หน่อยค่ะ เห็นว่าหลอกหลอก จะฟ้องค่ะว่าตอนแรกอะวางมาร์คเอารองเท้าวางมาร์คไว้แล้วพี่มิกเดินมา
เตะเลย
มาร์คเพี้ยนเลยได้ถ่ายเพลงเลยพี่มิก
ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะทิ้งตัวหลายเทคอยู่นะ
นี่ไง นึกว่าฉากบู
อ๋อฝากติดตามนะคะ เงากามเทพคืนนี้เวลา
ครับ
20:40 ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ